ทุกท่านนะครับสื่อมวลชนนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับ เราได้จัดงาน ในการ เป็น partner แล้วก็ Exclusive Distributor นะครับเป็นสุดยอดผลิตภัณฑ์ออกกำลังกายนะครับที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมากนะครับในเกาหลีแล้วก็หลายๆประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นออสเตรเลียอินเดียนะฮะแล้วเราเป็นที่แรกในอาเซียนนะครับที่นำเจ้าเครื่องนี้นะครับเข้ามาเพื่อพัฒนา วงการกีฬาแล้วก็คนทั่วไปในประเทศไทยนะครับ
It's my honor to invite you right here, and thanks for having your presence.
เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการ collaboration ในครั้งนี้นะคะ And the next one, to celebrate this partnership, we would like Mr. Max Kim to sign. โอเคค่ะ
ก็ ขอบคุณนะครับ สื่อมวลชนทุกท่านนะครับที่เข้ามาในวันนี้นะครับแล้วก็ ขอบคุณทางแม็กด้วยครับจาก ronfic จากประเทศเกาหลีใต้นะครับที่มาร่วมทำสัญญา MOU แล้วก็ เป็น partner กับ PlayStrong ครับ ในส่วนของผมนะครับเป็นผู้บริหารบริษัท PlayStrong จำกัดซึ่งเราก็จะมีใน part ของ บริษัทจำหน่ายเครื่องออกกำลังกายนำเข้าเครื่องออกกำลังกายแล้วก็เทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับจากทั่วทุกมุมโลกครับมาเพื่อพัฒนานักกีฬาแล้วก็จัดจำหน่ายในภูมิภาคเราแล้วก็ประเทศไทยนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับก็ด้วยความที่เราเป็นคนที่แบบรักกีฬานะครับ เราก็ สร้างนะครับเป็นพื้นที่แห่งนี้นะครับที่เราอยู่ก็คือ PlayStrong Performance Athletics นะครับก็จะเป็นแนวการฝึกสมรรถภาพนักกีฬานะครับที่ทันสมัยแล้วก็มีเทคโนโลยีต่างๆที่สามารถที่จะวัดผลลัพธ์ได้นะครับเราจะดู Data ต่างๆเรื่องของผลลัพธ์ต่างๆนะครับตรงนี้ ในส่วนของ PlayStrong Performance เนี่ยครับเราก็ จะมีแผนที่จะขยายนะครับสาขาครับไปทั่วประเทศนะครับเพื่อที่จะให้ นวัตกรรมเทคโนโลยีแล้วก็การพัฒนานักกีฬาจากรากหญ้านะครับไม่ว่าจะเป็นเยาวชนหรือทีมกีฬาครับเพื่อให้ทัดเทียมกับ ประเทศชั้นนำนะครับเราก็พยายามที่จะนำเทคโนโลยีสมัยใหม่ ที่ทันสมัยจากความสำเร็จของประเทศอื่นๆนะครับเข้ามาสู่นักกีฬาและวงการกีฬาไทยนะครับไม่ว่าจะเป็น ด้านงานวิชาการต่างๆที่นี่ก็ ทำแล้วก็ยินดีต้อนรับผู้ร่วมงานทุกที่นะครับในการ support ศักยภาพของนักกีฬาแล้วก็เยาวชน แล้วก็คนทั่วไปด้วยนะครับสำคัญมากนะครับ คือไอ้เครื่องที่เรานำเข้ามาเนี่ยไม่ใช่แค่นักกีฬาอาชีพ หรือว่าเยาวชนนะครับ มันมีโหมดที่สามารถที่จะเป็นโหมดฟื้นฟูสำหรับ คนที่บาดเจ็บหรือผู้สูงอายุหรือเด็กอะไรพวกนี้ครับ มันมีหลายโหมดมาก เราก็เลยคิดว่ามันครอบคลุมนะครับ เพราะว่ามันเป็นเทคโนโลยีที่เป็น robot นะครับ เรียกว่า robot ตัวนี้คือเป็น robot ตัวแรกในโลกที่คิดค้นพัฒนาขึ้นนะครับ ในประเทศเกาหลีนะครับ เราก็เลยเล็งเห็นความสำคัญตรงนี้นะก็ได้รับโอกาสจากทาง ronfic นะครับ ให้เราเป็น partner แล้วก็เป็น ronfic Thailand นะครับ ที่แรกในอาเซียนด้วยครับ ที่มีเครื่องตัวนี้นะครับ ก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งครับ แล้วก็วันนี้ขอบคุณรีซอร์มากครับ วันนี้ได้มีโอกาสนะครับ ได้เชิญมาทดลองเครื่องนี้จริงๆ เพราะว่ารีซอร์ก็เล่นหลายกีฬาอย่างเงี้ยครับ ก็อาจจะได้นำสิ่งนี้ครับผมไปพัฒนากับ นักกีฬาสมัยใหม่ได้ต่อเนื่องตอนนี้ครับผม ขอบคุณมากครับ
보통 저희의 모든 총판들은 파트너들은 각자의 영역들이 뛰어나요. 그리고 저는 이제 저희는 그 영역에서 전문성을 가지고 있고, 그리고 저희 거를 가장 잘 쓸 수 있는 사람들한테 저희가 파트너십을 해요. 그래서 제가
ที่คุณแม็กบอกอะค่ะที่คุณแม็กบอกค่ะคุณแม็กบอกว่าเวลาเขามองหา partner ค่ะตัว ronfic เองอะค่ะก็มี partner ในหลาย ๆ ประเทศใช่ไหมคะแต่ในประเทศไทยอะค่ะที่เขามองว่าสามารถทำกับ PlayStrong ได้เพราะว่าทาง PlayStrong เนี่ยมีความตั้งใจที่จะนำเอาเทคโนโลยีของเขาของ ronfic อะค่ะเข้ามาแล้วก็เหมือนสามารถพัฒนาแล้วไปต่อกันได้อย่างเงี้ยค่ะเขามองเห็นทางนั้นเขาก็เลยเลือกทำกับ PlayStrong ค่ะ
평소에 쓸 수 없는, 그리고 예를 들어 damping 모드 같은 경우는 저희가 일상생활에서는 겪어볼 수 없는 물리적인 법칙이에요. 그래서 그런 것들을 저희가 인위적으로 기술적으로 제공을 해서 선수들에게 필요한 각 써야 되는 근육, 쓰지 않고 있던 근육들을 쓰게 해줘요.
ในเครื่องอะค่ะที่มันมีหลาย ๆ โหมดอะค่ะก็จะมีโหมดหนึ่งที่ชื่อว่า damping อะค่ะตัวโหมด damping อันเนี้ยที่เกาหลีอะค่ะนักกีฬาจะใช้เยอะในการฟื้นฟูร่างกายกล้ามเนื้อหลังจากแข่งกีฬาหรืออะไรแบบเนี้ยค่ะแล้วก็ยังสามารถช่วยเกี่ยวกับพวกคนมีอายุหรือเด็กที่แบบกล้ามเนื้อต้องการการพัฒนาหรือว่าต้องบริหารกล้ามเนื้ออะไรเงี้ยสามารถใช้โหมดนั้นได้ด้วยเนี่ยค่ะจะเป็นผลการ
그리고 한국에는 그 선수촌, 국가대표 선수촌에 저희 장비 쓰고 있고, 그리고 삼성, 현대 그 야구단 거기서 10개 중에 9개 저희가 다 쓰고 있고, 그래서 저희 제품은 이제 국내에서나 해외에서는 그 저희만이 가지고 있는 특색은 인정받고 있어요. 그래서 그건 저희만의 인정받고 있는 기술을 태국에서 어떻게 잘 쓸 수 있는지를 고민하다가 이제 제일 잘 쓸 수 있는 플레이스톤을 찾은 거예요.
คุณแม็กอะค่ะบอกว่าที่เกาหลีอะค่ะตอนที่เริ่มใช้เครื่องนี้ค่ะค่อนข้างแบบ เหมือนใช้แล้วได้ผลแล้วก็เป็นแบบเป็นเครื่องที่แพร่หลายในเกาหลีมากค่ะตัวนักกีฬาใช้เยอะแล้วก็ทางทีม เบสบอลของ Samsung LG ที่ดังๆในประเทศเขาอะค่ะก็ใช้เครื่องนี้เหมือนเป็นที่ยอมรับในวงการกีฬาของประเทศเกาหลีอะค่ะเขาก็เลยมองว่าทีนี้ถ้าจะเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยจะสามารถใช้ประโยชน์กับเครื่องนี้ได้ยังไงบ้าง ซึ่งพอเขาได้มาคุยกับเป็น partner กับทาง PlayStrong เนี่ยค่ะเขามองเห็นว่าทาง PlayStrong เนี่ยจะสามารถนำเครื่องของเขาไปใช้ประโยชน์ได้มากได้สูงสุดอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยเนี่ยค่ะ
ผมว่าอย่างที่คุณแม็กบอกแล้วก็ที่น้องเขาแปลไปเนี่ยก็มันช่วยแน่นอนเรื่องของศักยภาพการที่อยากจะฟื้นฟูหรือว่าการสร้างกล้ามเนื้อหรือพัฒนากล้ามเนื้อในมัดต่างๆ หรือบางทีเนี่ยโอเคในสิ่งที่เราถ้าคนทั่วไปที่เราออกกำลังกายเราก็จะเล่นในท่าทั่วๆไปที่เราเห็นอยู่แล้ว แต่เนี้ยมันก็จะลึกลงไปในมัดกล้ามเนื้อต่างๆที่เราอาจจะไม่เคยไปพัฒนาหรือเข้าไปถึง เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเนี้ยมันจะเห็นได้ชัดเลยว่ามันจะพัฒนาได้ดีมาก แล้วก็สองคือผมเห็นเรื่องของมันจะมีกราฟขึ้นชัดเจน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าการทำงานของกล้ามเนื้อเราหรือมัดกล้ามเนื้อหรือการ เขาเรียกอะไรการใช้งานของมันนะครับมันอยู่ในระดับไหน เราสามารถพัฒนามันได้ขนาดไหนอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็จะลึกซึ้งลงไปอีก ซึ่ง มันไม่ใช่แค่นักกีฬาที่เป็นอาชีพอย่างเดียว มันคนทั่วไปก็ได้อย่างที่บอกเด็กก็ได้สูงอายุก็ได้อะไรเงี้ยเพื่อที่จะแบบพัฒนาในส่วนต่างๆ ที่เราต้องการที่จะฟื้นฟูหรือพัฒนามัน
ครับก็ขอบคุณครับก็คือหลักๆเลยครับเราจะมีเปิดให้ใช้บริการที่นี่นะครับโดยปกติแล้วที่นี่เราก็จะมีการ train แบบ private แล้วก็กลุ่มแล้วก็จัดกิจกรรมอยู่เรื่อยๆครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมฟรีเราก็มีครับที่เนี่ยคือเราเปิดโอกาสให้คนมาเรียนรู้แล้วก็มีมหาลัยต่างๆไม่ว่าจะเป็นทางอาจารย์หรือโค้ชนักกีฬาหรืออะไรก็มาใช้พวกนวัตกรรมของเราในการเรียนรู้แล้วก็วิจัยแล้วก็ร่วมกันเพื่อพัฒนานะครับวงการโค้ชแล้วก็นักกีฬาแล้วก็เราจะมี partner ครับในส่วนที่กระจายไปตามที่ต่างๆที่จะเป็น partner ร่วมเช่นก็จะมี Golf Academy นะครับที่เป็น partner ที่ใช้เครื่องนี้แล้วก็มีอีกหลายที่นะครับไม่ว่าจะเป็นฟิตเนสต่างๆที่จะนำเครื่องนี้ไปเป็น showcase ของเราใช้แล้วก็ในอนาคตเนี่ยก็คือเรา มีแผนคุยกับแม็กว่าเราจะมีตัว แบบเหมือนรถโชว์อ่ะเหมือนเป็นรถ mobile ครับไปที่ต่างๆเลยให้คนได้เข้าถึง ซึ่งตัวแม็กเองก็มองว่าประเทศไทยเนี่ยก็มี คนที่เล่นกีฬาเยอะแต่การเข้าถึงมันน้อยตรงเนี้ยก็เราก็เลยมี อุดมการณ์เดียวกันว่าเราอยากให้ทุกคนเนี่ยเข้าถึงนวัตกรรมและเทคโนโลยีคุณภาพชีวิตที่ดีครับผมอันนี้คือความตั้งใจของเราครับผม